ยินดีต้อนรับนะครับนักปั่นทุกท่านนะครับสู่ กิจกรรมปั่นปันสุข เพื่อเป็นการ เตรียมตัวนะครับขออนุญาตแจ้งตารางเวลา หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่พิธีเปิดแล้วก็ปล่อยตัวอย่างเป็นทางการครับตอนนี้ก็ นักปั่นทุกท่านพร้อมแล้วว่ารับของว่างเติมพลังพร้อมเดินทางต่อไปนะครับเราจะถึงจุดพักที่หกเวลาห้านาฬิกาครับจุดพักที่หกภาคเหนือ ระยะประมาณสิบสามกิโลเมตรครับเตรียมตัวรับของว่างนะครับหกนาฬิกาสิบห้านาที โดยเราจะรับหน้าโบสถ์ครับด้านหน้าโบสถ์ครับหกนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
ไม่หลังแล้วเขาก็จะหลงอยู่ข้างหลัง ทางเนี้ยใช้ประโยชน์คือเวลาเราเดินคนเยอะ จะมีคนเยอะแล้วก็มีที่แคบๆที่ทางเดินเป็นสะพานอะไรครับ อันนี้คือเราไปเจอนะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับ
เพื่อและก็เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับพวกเรานะครับในการปั่นในวันนี้ด้วยนะครับ เมื่อได้ยินเสียงนี้นะครับ ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ ที่มาร่วมในงานปั่นในวันนี้นะครับ
ให้เราภาวนา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบทูลพระกรุณา โปรดเมตตารับดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ประทานพระกรุณายิ่งใหญ่เมื่อครั้งพระองค์ท่านยังทรงพระชนม์บนโลกนี้ ขอโปรดประทานที่พำนักสว่างไสวและสันติให้พระองค์ท่านร่วมชื่นชมยินดีกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ยิ่ง ทั้งนี้พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า เวลาที่บุตรแห่งมนุษย์จะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์มาถึงแล้วชนของเขาและตายไป มันก็เหลือเพียงเมล็ดเดียวเท่านั้น แต่ถ้า มีแสงสว่าง ตลอดไป มีความช่วยเหลือเกื้อกูล มีความสำหรับ ปัญหาทุกอย่าง มีพละกำลัง มี อาแสง มีความ
ครับก็ วัดบ้านเลือกนะครับ วัดบ้านเลือกซึ่งเป็นระยะทางห่างจากที่นี่ประมาณสิบสี่ประมาณ อะไรนะหกโมง สี่สิบ
เซียนและกิจการซาเลเซียนเป็นที่รู้จักมากขึ้น หก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้พิการทางการเห็นและบุคคลทั่วไปได้ออกกำลังได้ออกกำลังกายและมีโอกาสพักผ่อน
พระผู้ปาณี ทรงรักเราทวี คุ้มครองสอดส่องเมตตา เรียนวิชา แต่เช้าตลอดทั้งวัน พยุงเราซื่อถือธรรมจรรยา อวยพรประเทศชาติศาสน์กษัตริย์อีกมวลครูบาอาจารย์ โปรดให้ประชาโลกสุขสันต์ รักกันยืนนาน ผดุงไว้ซึ่งสันติภาพเทอญ ทุกคนเอามือลงครับ ต่อไปสิบสอง
พวกเราอยากจะไปปั่นกันเต็มที่แล้วนะครับ ชื่อปั่นปันสุขคงไม่ใช่แค่ชื่อที่ตั้งขึ้นมาให้มันเท่ๆเท่านั้น แต่ปั่นปันสุขหมายถึงว่าเราจะแบ่งปันซึ่งกันและกัน
ขอให้ทุกท่านปั่นอย่างมีความสุขนะครับพบกันที่อ่างเจ้าวิหารนะครับบังเกิดบางนกแขกนะครับ โชคดีมีชัยครับบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขนะครับไปแล้วก็ค่อยๆปั่นนะครับค่อยๆปั่นอย่าปั่นเร็วเกินไปนะครับ อย่าปั่นเร็วเกินไปนะครับ สามคันนะครับ ขอให้ทุกท่านปั่นอย่างมีความสุขนะครับพบกันที่อ่างเจ้าวิหารนะครับบังเกิดบางนกแขกนะครับ แล้วก็ปั่นไปแล้วก็ช่วยกันปั่นนะครับช่วยกันไป ปั่นอย่างมีความสุขนะครับปั่น
แตงโมลูกแตงโมหยิบเลยลูกหยิบเลยหยิบเลยเติมพลังเติมพลังเติมพลัง เติมพลังแล้วเติมพลังลูก
ชาแล้วก็อยู่อยู่ครับผม
สามสาม
โอเคครับ
เปิด เปิดน้องน้องอยู่คนน่ะเขาเขาบอกว่า buddy เขาหาย บัดดี้
เป็นวันพ่อเราก็ในกลุ่มหมอนวดที่ศูนย์เราก็จะ ประชุมกันนะครับว่าเราจะ ไปมอบที่ไหนเราก็ได้ข้อมูลมาจากคุณพ่อวัฒนาว่าเราก็จะมาปั่นจักรยานที่นี่เราก็จะมามอบให้กับ น้องๆที่วัดใหม่สี่หมื่นเพื่อได้ช่วยกับหลวงพี่หลวงพี่พงศ์ครับ <coughs> ก็วัตถุประสงค์ของเรา พวกผมก็เป็น ผู้พิการทางสายตานะครับในที่ศูนย์ก็เคยได้รับโอกาส เป็นผู้รับมา แล้วทุกวันนี้พวกผมที่เป็นหมอนวดได้มีอาชีพก็ที่ศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนตาบอดปากเกร็ดนนทบุรีนะครับก็ทุกวันนี้ก็พอจะมีแรงมีกำลัง แล้วก็อยากจะมาให้กำลังใจน้องๆผู้ขาดโอกาสที่วัดใหม่สี่หมื่นเนี่ยนะครับก็ขอให้ น้องๆที่นี่นะครับสู้ๆกำลังใจ แล้วก็ทำความดีกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เอา พวกอุปสิ่งของอุปโภคบริโภคแล้วก็อาหารมามอบให้ที่วัดนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับผมขอบคุณครับ
ขอเชิญหลวงพี่นะ
พี่ๆให้พี่ๆยืนข้างหลังนะครับจะได้ดูเต็มๆ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับ นักปั่นปันสุขนะที่ได้มาร่วม บริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาและเป็นที่รักของปวงชนทั้งหลายตลอดไปขอเจริญพรขอบคุณ
นะครับถ่ายรูปรวมสักรูปหนึ่งนะครับ
โยมมามาเข้ามา
มาแล้ว